เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาอีก เปิดไม่ต้องแน่นมากเอาหวาน พอออกได้ หวานไปไว้หวานไป เดี๋ยวมันจะหนีข้อซ้าย
มันจะยิ่งตกอยากจะขึ้นอีกนะ ดึงเปลี่ยนของมา
เอาละครับตัวที่3จะเป็นยังไงครับจะหลุดไหมครับ
อย่าได้คอนเทนต์อีกนะ
เยอะแล้วครับ
อย่าหย่อนนะครับอย่าหย่อนนะครับตึงไว้ครับ
อย่าให้มันเข้าเสานะ
หย่อนนะครับ เจ้ายกถ้าเจ้าหย่อนเจ้า เปิดมาวิ่งยังไงเจ้าหย่อน
พอไปเลย จะลงน้ำ <laughs> ไปแล้วครับ
นั่นไงว่าแล้ว นั่นไงว่าแล้ว
ไปแล้วครับ
ปลากินปลากินปลากินกดแล้ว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  เอาดิ
ปล่อยหวานหน่อยพี่ปล่อยหวานหน่อย มันหวานมาก ตอนแรกผมนึกว่าพี่เตะตกคัน ตอนแรกผมนึกว่าพี่เตะตกคัน ออกมาเลยพี่กดมันออกมากดเลยกดเลยกดเลย
แข็งเลยแข็งเลย แข็ง
หมุนเร็วๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆ
แทงมันเข้าไป หันออกมาหันออกมาเออ
อย่าให้เขานี่
ได้เลย พันเยอะเดี๋ยวจะหลุดมั้ง
เปิดหน้าลอกคอนเปิดหน้าลอกเลย
รอด ผ่าพี่
เอาครับจะเป็นยังไงครับตัวนี้เราจะไม่พูดไว้ก่อนนะครับ
พี่ปลดเลย
เราจะไม่พูดไปก่อนนะครับ ปลานวลจันทร์ไม่รู้ว่าตัวที่เท่าไหร่นะครับ ตัวที่เท่าไหร่ตัวนี้ครับ หัวหน้าตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ด
ตัวที่7แล้วครับ ไต่บอกตัวที่7แล้วครับ อ๋อ
เอ๊ะ
ไต่บอกตัวที่7 แล้วครับ
ถ่ายรูปไหม
ครับตัวที่7แล้วครับไต่บอกโอเค
มา
นั่งเลยพวกนั้นเลย ตัดให้ ไม่ได้กลัวหรอกครับ
เดี๋ยวเข้าแกเดี๋ยวเข้าใต้แล้ว ปับ
เห็นไหมครับ
ไม่ต้องหนี
แน่นอนนะไม่ต้องลีลาครับ
โอ้โห
หาเลยครับไม่ต้องลีลาอะไรครับดึงมาเลย เห็นไหมฮะ ตัดกระจายครับบอกได้เลย
ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้
ตัวที่แปด
ไม่ได้นับครับ ถ้ากินคันนี้ไม่เหลือบอกได้เลย ก็เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่3นะครับโอ้เสียงไม่ค่อยดีครับวันนี้ ก็มาสรุปเมื่อวานนะครับเมื่อวานโอ้โหปลาเข้าดีครับเมื่อวาน มีแต่ปลา นวลจันทร์หลายตัวครับเมื่อวานนี้ กับปลายี่สก ปลาเทโพไม่ได้ครับเมื่อวาน ได้แต่ปลายี่สกกับปลานวลจันทร์โอ้โหหลุดไปเยอะครับเมื่อวานก็กินแรงอยู่นะครับเมื่อวานนี้มีแต่กินแบบแรงๆทั้งนั้นเลยก็กินเยอะอยู่ครับเมื่อวานกินดีมากเลย กินดีหลุดไปเยอะครับหลุดหน้าเกลียดก็มีเยอะครับก็เมื่อวานนี้น่าจะได้8ตัวมั้งครับผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ8ตัวครับ ก็เมื่อวานอากาศดีครับอากาศเป็นใจอยู่ปลาก็เลยเข้าดี วันแรกที่ผมมาน่าจะอากาศมันน่าจะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่มันเลยกินน้อยนิดนึง แต่รอดูวันนี้อีก1วันนะครับดูว่าจะเป็นยังไง ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเอาแต่ชุดใหญ่ลงนะครับไม่มีละเบ็ดเบอร์เล็กไม่มีละเบ็ดชุดเล็กขอเบอร์เล็กไม่มีละ ตอนนี้ก็ชุดใหญ่เต็มที่ครับพร้อมที่จะงานครับวันนี้ ก็เดี๋ยวรอรับชมนะครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้วันสุดท้ายน่าจะประมาณบ่ายๆหรือว่าอาจจะบ่ายแก่ๆนิดนึง มีเรียนไหม เล่นหน่อยพอเล่นหน่อยอย่าเปิดเยอะอย่าเปิดเยอะ เล่นหน่อยเล่นหน่อย ดึงครับให้มา ระวังระวังเล่นนะคนเล่นนะคนเล่นนะคนเล่น
ของใหญ่ด้วยเนี่ย ปากกามันก็ดึงแรง
โอเคเดี๋ยว ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว ปากกาครับ ไซส์ก็ประมาณโลนิดๆโอ้กินแรงครับปากกาตัวนี้ กินอย่างแรงเลย กินหนูคัน ถ้าเป็นคันเล็กผมนี่ตกน้ำหมดแล้วครับพุ่งตกน้ำหมดแล้ว นี่เป็นคันใหญ่เบ็ดมัน หนักครับมาแล้วครับแต้มแรกก็10 โมงแล้วครับแต้มแรก ผมมานี่ปลามันกินช่วง ตั้งแต่9 โมงไปครับ9 โมงไปถึงประมาณสักบ่าย 3เนี่ยครับบ่าย 3 โมง 4 โมงนี่แหละ มันจะหมดละ มันก็จะเงียบไปเลยครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับก็คงจะออกบ่ายๆแล้วครับ เหยื่อก็ใกล้หมดละ ก็รอต่อไปครับมีเวลาอยู่ครับ
จำดีเลย นั่นนะ
มาครับปลาอะไรเนี่ย บอลขาวหมดเลย นี่ครับไกล ลอยงัดลอยก่อนครับงัดลอยก่อน อ้าวทำไม มาง่ายอย่าง
พรตัก อยู่ เดี๋ยวไปเลย โอ้ร้องเสียงหลงเลยครับ
ขอถ่ายรูปเลยวะ
ไซส์สวยไซส์สวย
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปโทรศัพท์ด้วย
ฮะ อันที่สองของวันนี้ครับ ใช่ไหม โอเคครับ กินหน่อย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 
ใจเย็นใจเย็น เล่นหน่อยอัดมาอัดได้อัดมาเล่นได้เล่น ก่อนดูมันเข้าจะไปให้เข้าทางนู้นนะ
โอ้มันดึงชิบหายเลยตัวนี้
ไปทางไหนไปทางนู้นได้ปลาอะไรวะ
ดึงหมาเลยตัวนี้ดึงแรงมากเลย อยู่ไกลได้ปลาไม่ได้อยู่ใกล้นะ
นั่นแหละเล่นไปเล่นไปดึงมา ดูนะครับผู้ชมว่าปลาอะไรครับ ดูเหลี่ยมหน่อย ดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมไว้ นั้นพันเหรอ เดี๋ยวเนี่ยพันนี่ยกไหมยกข้ามไหมข้ามได้ไหม ข้ามไม่ได้ เห็นหน้าแรง มายังปลามายังโอ้ยเจ้าอย่าให้เข้าข้างอย่าให้เข้าข้างเด้อ อัดไว้อัดไว้อัดไว้ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคครับดูนะ เล่นหน่อยเปิดเล่นหน่อย ไปเข้าเด้อไปเข้าเด้อโอเคมาครับ โอ้นี่ใส่ครับผู้ชม มาดึงมางัดไว้งัดไว้ อันนี้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ยอมพอไม่ยอม ดึงพอง้างดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ พออย่าให้เข้านี่งัดอีก งัดงัดงัดเลย เดี๋ยวนะพรไม่ยอมเข้าติดแล้ว เดี๋ยวนะ มีไซส์ครับตัวนี้ ลองดึง ไปนะไปก่อน
ก็ ตัวหนักไว้ตัวนี้
มีไซส์ครับ
โอ้ตัวนี้ไม่น่าทำไมมันดึงแรงชิบหาย
โอ้โห วันนี้ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้
โอ้โห
ใช้ได้ครับตัวนี้ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มาก ยกโชว์ก่อน ลองชั่งดูไหมว่ากี่โลวะ อยากรู้ใช่ไหม โอ้มีไซส์ท่านผู้ชมตัวนี้ใหญ่ครับ เอาเลยเอาเลย
ปลดแล้ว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 เอา
ติดแล้ว อยู่
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go,
3 พฤษภานู่นแหละครับ
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
ใช่ ครับ อีกนานครับผม
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
อย่าให้เข้ามาเด้ออย่าให้เข้าเลยอย่าให้เข้าต่อเลย
On we'll go. Finding life along the way,
โอ้ย
melodies We haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้ไม่รู้เท่าไหร่
ไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่นะครับ
ตัวที่หก
ถอนอีกแล้วถอน
เอาเดี๋ยวดิเอา เลย ตัวนี้น่าจะใหญ่กดลงแรง กินตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายเลยใช่ไหมพี่ ตัวนี้เหมือนยี่สกไหมดี
ใช่ไหมนู่นน่ะขึ้นนู่น ได้แล้วครับปลาอะไรครับผมยี่สกหรือว่านวลจันทร์ครับ ครับ สายงัดครับ
ลองพักไว้
เจอสายงัดครับผมเป็นไงครับสายงัด
โอ้มาหมดเลยต้น
ไตจัดให้ครับไตก็จะงัดจัดให้ครับ จันทร์อีกแล้วครับผม นี่ ลอยมาแล้วครับโอ้โหเจอสายงัดครับ นี่ มาแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย
เอาไม่ใช่มันหลุดแล้วดิ
หลุดใช่ไหมหลุดแล้ว
ช้อนได้พอดี
มันเด่นเนี่ย
เจ้าดึงไปทางนู้นนะดึงไปทางนู้นให้ได้ ไปอยู่นู่นนะครับ มาครับ มาครับเล่นมาหน่อยได้บอลมาถึงนี้แล้ว งัดขึ้นให้มันลอยว่ะ โอ้ เดี๋ยวนะผมขอตักก่อนครับ เดี๋ยวครับตักก่อนเลยครับ นะครับเห็นมันงัดขึ้นลอยงัดลอยลอยเดี๋ยว มันไม่ยอมครับ ไม่ยอม โอ้ย มาแล้วครับอีกหนึ่งครับผมนี่ โอ้ยครับ ตัวแล้วครับตัวนี้คือผมไม่รู้ว่าตัวที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ ทีมงานเราบอกว่าตัวที่9แล้วครับ หางขาดไหม ไม่ขาดนะ ระวังเด้อครับ โอเคครับ ทีมงานเราบอกว่าตัวที่9ครับนพรบอกว่าตัวที่9แล้วนะครับ โอ้ยาวสวยครับปลานวลจันทร์ครับนี่ จันทร์ โอเค
ตัวนี้ต้องมี8
นะ
ตัวเนี้ย ใหญ่ป่ะ
เยอะมากครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลขึ้นมาถ่ายรูปเขา
ก็เย็นแล้วนะครับ สมควรได้เวลากลับละ กับการมากระเตงของน้าดอสนะครับ ผมมาสรุปตั้งแต่เมื่อเช้าถึงประมาณสักบ่าย 3 โมงเนี่ยผมเฉพาะวันนี้นะครับเฉพาะวันนี้ได้ไปอยู่10กว่าตัว10ตัวพอดีครับ รวมแล้ว EP นี้ทั้งหมดอ่ะผมได้20เท่าไหร่วะ23ตัวครับทั้งหมด แต่เมื่อวานน่ะมีช็อตหลุดช็อตอะไรเยอะแยะครับเยอะแบบ ไม่น่าให้อภัยมีเยอะแต่เมื่อเช้าเนี่ยก็หลุดอยู่ 2-3 ตัวนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็หลุดอยู่ 2-3 ตัว ก็ต้องขอเวลาขอตัวกลับแล้วครับเพราะว่า เย็นๆมาประมาณสัก4 โมงเนี่ยปลากำมังปลาตะเพียนเริ่มเข้าครับปลามันปลาใหญ่ไม่ทันครับ ต้องขอตัวแล้วครับกลับก่อนสำหรับ EP นี้ไว้ EP ต่อไปนะครับว่าจะได้ไปที่ไหนอีก ก็ฝากช่องของน้าเด่นด้วยนะครับ